เอ้ย เฮาสิเป็นยามอยู่แถวนี่ละหมอ
ผู้สาวบ่ทันนอนนะแม่
ไอ้วินัย
กินเบียร์แก้จักบาทกันนะ มา ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
กินโลด พี่กุลบ่เห็นก็ได้ กิน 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 กิน
กินนำกันบ่
บ่ อยากอาย อยากอายกิน
หลังฮ้านคือกินนำกันอยู่
เจ้ามาหยังคือบ่หลับบ่นอน
พี่กุลเลย พอดีอ้ายงัวคอกแล้วนะ ก็เลยย่างมาเล่นทางนี้ซะดอก อีกใจหนึ่งอ้ายอยากมาขอโทษพี่กุล ที่น้องสาวของอ้ายมาสร้างความวุ่นวาย มาสร้างความหนักอกหนักใจให้แก่พี่กุลซะดอก
เรื่องนั้นติ ไอ้วินัย พี่กุลเป็นนิสัยที่ว่าเครียดง่ายหายเร็ว พี่กุลเซาเครียดแล้วล่ะ
อีหลีติพี่กุล
เออ พี่กุลลืมแล้ว ซ่างหัวมันเถาะ
ถ้าจังซั่นอ้ายขอบใจเจ้าหลายๆเด้อ
จ้า บ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าอ้ายวินัยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่เด้
เรื่องใด
คือว่าจังซี่ดอกพี่กุล และตั้งแต่อ้ายเหยียบย่างเข้ามาในบ้านพ่อเศรษฐี ตั้งแต่มื้อแรกเลย ใจของอ้ายวินัยนะ กะหลงมักพี่กุลซะเด้
มักพี่กุล
พี่กุลท่านมีชู้มีแฟนแล้วไป
อันมักพี่กุล
แม่ล่ะ
อันเว้าถามเรื่องชู้เรื่องแฟน อันคันว่ามักพี่กุลนั่น พี่กุลก็ดีใจเด้ที่มีคนมามักมาฮัก แต่ถ้าถามว่ามีชู้มีแฟนไป พี่กุลสิตอบตรงๆเด้อ
ว่าจังไดพี่กุล
พี่กุลบ่แม่นคนอ้อมค้อมเด้ คนตรงไปตรงมา พี่กุลมีแฟนแล้ว
ฮะ
พี่กุลมีแฟนแล้ว
พี่กุลมีแฟนแล้ว
จ้า
ถ้าจังซั่น พี่กุลพอสิบอกอ้ายได้บ่ว่า ผู้ชายสุขดีคนนั้นเขาเป็นไผแล้วก็ชื่อว่าจังไดพี่กุล
โอ้ย อ้ายวินัยรู้จักเขาดีเลยล่ะ
เอ้า อ้ายคือจะรู้จักดี
กะพี่ชัยวัฒน์นั่นเด้
ฮะ
พี่ชัยวัฒน์หมู่ของเจ้านั่นเด้
ชัยวัฒน์น่ะ
จ้า
หมาสีแม่มึงเอ้ย
ว่าจังใดเกาะ
โอ้ บ่แม่นหยังดอกพี่กุล คันว่าชัยวัฒน์อ้ายก็แสดงความดีใจนำเด้อ
เจ้าบ่ได้เครียดเด้
อุ้ย ก็บ่แล้วเนาะ ชัยวัฒน์กับหมู่อ้าย อ้ายจะไปเครียดเฮ็ดหยัง
ย้านเครียดเนาะ
โอ้ย ถ้าจังซั่นพี่กุล แต่ว่าเจ้ามักกับชัยวัฒน์ อ้ายก็แสดงความดีใจนำ แต่ว่าถ้าหากเมื่อใด คือว่าเจ้า คันเจ้าเป็นแม่ฮ้างใหม่ๆ ก็ลืมคิดฮอดอ้ายเด้อล่ะ
<laughs> สิเว้าไปไกลหยังก็ปานนั้น
โอ้ย ก็เว้าเผื่อไว้แล้วเนาะ
ไว้ ไป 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 กลับไปนอนไป เจ้าไป กลับไปนอนไป เอาเบียร์ไปกินอยู่ผู้เดียวพุ้นไป
กินผู้เดียวมันสิแซ่บบ่
แซ่บ
อุ้ย
ไป พ่อใหญ่อ้วนแล้วบ่มาดอกมื้อนี้ ไป
เดี๋ยวเอาเงินก่อน จักให้ไผล่ะ ข่อยย่างเอาอย่างเดียว นี่บอกข้าน้องวางแรงน่ะ
นี่ไป
ข่อยนอนหลับข่อยบ่เห็นเนาะ พี่กุล
ข่อยได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่อ้วนลาวไปเอางัวออกลูกอยู่พุ้น เจ้าไปเบิ่งนำ
เอาไอ้อ้วนลาวไปเอางัวออกลูกติเดี๋ยวนี้
เออ งัวอีง่องน่ะ มันออกลูกไปเบิ่งนำพวกเราแน่
แล้วซั่นอ้ายไปเอางัวจะข้าวก่อนเด้อ
จ้า
พี่กุลอย่าฟ้าวนอนเด้อ อ้ายสิมาเล่นนำใหม่เด้อ
จ้า จ่าสาวเลยจัดให้คุณแม่ จ่าจะจัดให้ค่ะสาวเลย พี่ชัยวัฒน์
เป็นแต่ย่างใบบ่ล่ะ
พี่ชัยวัฒน์
เตะทั่วที่เนาะ
พี่ชัยวัฒน์มากก็ดีแล้วล่ะ อันพี่กุลมีนาเว้าน้ำ
มีหยังสิเว้านำ พี่คุณ
ซ้ำดูกันแต่บ่กล้าเผยปากว่าแนวใด แต่ว่าคนลือไปว่าฉันเป็นแฟนเจ้า หลังจากเก็บผ้าเขาเอาลองถามทวนที มาลาคาใจเอานี้คันบ่ปากบ่เบาหรือสิหูเท็จจริง ป่ามันตายน้ำนิ่งผู้หญิงเมื่อคงเคย มาเปิดใจสาเลยไปฉันเป็นคนเริง ถามแต่เดิมดักเอาความเป็นมาตั้งแต่เก่า ใช่ว่าเอ้ยพี่มีแฟน แล้วไปเจ้าอดลองเบาสู่ฟัง
แต่ลืมตามากะทัง ใหญ่เป็นหนุ่มกะนอนหนาวขาดผู้สาวมาเป็นแฟนแม่นบ่มีไผเว้า ขอว่าเฮาเจียมไว้ ในความจนย่านคนมา สิรักไผกะบอกล้าไปหาเล่นกะบอกเอ้ย หรือแม่นทำเยอะเย้ย เห็นพี่เป็นคนจนเว้าไปหลายอายคนผู้เพิ่นฟังอยากอายเพิ่น
คันพี่ยืนยันเบาด้วยความซื่อถือเอาว่าตัวเจ้าก็ยังเปียว สมมุติว่า มีคนสนอยากเบาเกี่ยวเอาเป็นสู้สิว่าได้
คงเป็นไปบ่ได้ แม่นไผแน่สิมาสน ว่าบ่เห็นตัวตนอย่าเอ่ยคำเอามาอ้าง บ่มีทั้งสิหลงเล่หรือกลลวงเอาบ่วงใส่ แม่นผู้ใดมาสอเจ้า อดลองเว้าเบิ่งก่อนดู
คำว่าว่าอยากกูแล้วถามอยู่บ่มีหยุด เว้าให้ฟังแปนเป็น บ่แม่นเราไผหากเป็นน้อง
เอ้ย ว่าไปทั่วอะไรดอก
พี่กุลเนลา พี่กุลมองตะวันออกหากหัวใจได้คิดห่วง จนถึงเดือนตามลวงจังค่อยมีโอกาสเบา ทางเจ้าแม่นจงฟัง เด้อแฟน น้อง พี่ชัยวัฒน์ พี่กุลลงรักเจ้ามาตั้งแต่เห็นกันแต่ว่าฉันเป็นหญิงบอกดักชายอยากอายเว้าพี่กุลน่ะมักพี่ชัยวัฒน์ตั้งแต่เห็นกันที่แรกคุณน่ะ แต่ว่าพี่กุล โอ้ ยังที่หยับหนีไปเฮ็ดหยัง
อย่ามาอยู่ไกลไรไฟสิซอด
บ่สอดดอด
มันแม่นแนว
แต่ว่าพี่กุลบ่กล้าเว้าพี่กุลเป็นแม่ยิ่งพี่กุลอยากอาย
โอ้อยากอายเด้เนาะ
พี่กุลอยากอายเนาะพี่กุลเป็นแม่ยิ่งเนาะ
อุ้ยภาษีบัตรเหลือง
พี่กุล อย่าเฮ็ดจังซี่เถอะ
เอา
มันบ่ดี
พี่กุลอยากอายเนาะ
จานใส
พี่ชัยวัฒน์
เมื่อนี่จานใส
พี่ชัยวัฒน์จะมีใจพี่กุลจักหน่อยบ่
เอาอะไร
พี่กุล ขอบความจนบ่กล้าเว้าอกสิเนาทางใน
อะไร
พี่ก็มีใจรักพี่กุลแต่นานแล้ว
พี่ชัยวัฒน์กับมักพี่กุลคือกัน
หลงมักแต่โดนแล้วละหลงมักตั้งแต่พี่กุลเป็นเด็กน้อยญี่ปุ่น
น้อยซ้ำใดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเรียนในวัดส่งบ่ใส่ไอ้ก็เห็นเบิด ย่อดากดมโอ้ย่อเจ้าดม
คอยจำบ่ผิดไทบ้านสิบุญเลี้ยงเด้อนั่น
บ่
ไทบ้านสิบุญเลี้ยง เราคือจังบ่เอาให้ข่อยเราคือเอาให้เจ้าซั่นนี่
เอาเราอยากฟังย่อดากดมเนาะ
ตีข่อยก็ร้องได้ได้ล่ะ อันพี่ชัยวัฒน์พี่ชัยวัฒน์มักพี่กุลตั้งแต่เฮืองเกาะ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นละ
น้อยซ้ำใดเกาะ
เอ้า น้อย ใส่กางเกงบ่เป็นแล่นเล่นในวัดไหม
ว้าย บ่มันเห็นเบิดแล้วตี
ไม่เห็นเบิด เป็นตาฮักเป็นตาฮัก
มันก็เป็นตาฮักกันแล้วตั้งแต่กี้ <laughs> อยากเห็นเดี๋ยวนี้เบิ่งเด้
มันสิเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
เว้ยก็เป็นตาญาติละเนาะ
เอา
ใช่ป่ะพี่กุลว่าหยอกก็ซื้อดอกคันมักฮักพี่กุลอีหลีพี่กุลสิมีแนวมอบให้เด้ เป็นของขวัญปีใหม่ไว้เป็นที่ระลึก อันผ้าเช็ดหน้ากับดอกพิกุล เก็บไว้เบิ่งต่างหน้าเด้อ
อันนี้มอบให้พี่บ่
จ้า เอาติดตัวไปตลอดเวลาเด้
จ้าพี่สิเก็บมันไว้ติดตัวตลอดเวลาล่ะพี่กุล
จ้า อันเจ้าของมักเขาอีหลีแม่นบ่
มากอีหลีนั่นละ
คันจักสันเจ้าของกอดเขาด้วยสัน
เอ้ากอดจังไหนลูกพี่พ่อพี่แม่ได้นี่
เอากระลูกมีพ่อมีแม่นั่นล่ะกอดเขาโลด
บออย่าไปหาเฮ็ด
เอิ้นผู้ใดบุญนี่ คันเจ้าของบ่กอดกับสันหอมเขาแน่สัน
เฮ้ย โอ้ไปตัวติดตัวแดน อย่ามาหาเห็ดน้ำมูนี่
เอามันสิเป็นหยังเนาะ
อยากอายแน่นั่น
อยากอายเฮ็ดหยังเดี๋ยวก็น้องเราก็บ่ให้อายคันจังสันพี่คุณหอมบ่หยังก็ได้นี่เนาะ
เออเออ ว้าย จาง ว้าย โอ้
ว่ามันเจ้านอนเน่าเอเลี่ยอยู่พุ่นแหม่
โอ้ย
ไอ้อ้วน
โอ้ย ให้ยากแล้วคุณนางงามตกรอบ
โอ้ยเขารอบที่6คุณ
ที่
สองตำแหน่งหมดเนี่ย
ที่ ฟาด
ไอ้อ้วน
ได้ประหลัดตำแหน่งมาทำไม
ครับ ใครอยู่ยังจำสรุปได้อยู่
พุ่นน่ะ เตี้ย
ไม่ยังกูไร
กอดเขาเดีย
ไม่ กอดจังไรลูกไม่พอมีเมียด้วยนี่ ว่าประตัว
หอมกัน หอมเขาแน่สู
จ้า
อุไร เดี๋ยวนี้อุไรคิดจังไหนก็พอเดี๋ยวนี้
คิดคือเจ้าของอ่ะล่ะ
อีลามก ที่ตัวที่พัวแดน
กูไล่หาไก่อ้วนตาหน่อยมื้อนี้แต่ว่าท่านไอ้นุ่งผ้าอยู่ในวัดพุ่นนะ
ไอ้คือการ มักอุไรตั้งแต่ เป็นยังไงนุ่งผ้าเพราะเป็นไปเรียนวัดนั่งหีจำขีดินไส้จอดบอด <laughs> อุไร
จ้า
เห็นว่าพนเรายังฝากกัน
เห็นแล้วเนาะผ้าเส้นหนากับดอกพิกุลนั่นแหล้ว
แต่ความว่าไม่ยังฝากเขาเตะ
เขาก็มีคือกันนั่นล่ะ
อย่าง
เพิ่นเป็นที่ระลึกเขาเป็นที่ระทึกเนาะ
ไม่ยังล่ะ ไม่ยัง
ดอกไม้จันทน์ก็พาห่อศพนั่นแหล้ว
ได้นะแม่
ผืนใหญ่ก็เพิ่นอีก
มิแต่เล่นบักล้อกันมิแต่เล่นบักล้อกัน
อ้าว
ไรรอเตอมึงเขามากันอะไรนี่มาคนได้แต่ปริญวัดผาพนู่นละ
เขาจีบกันหน่อยวะเนาะ มาวางสั่นละเนาะ
ตะกี้เป็นทหารนี่ คือผีของกอย
เดี๋ยวนี้มัน
ไอ้อ้วน
ปัจจุบันมันคือสางเขียวเลย
ไอ้อ้วน
อย่าง
เดี๋ยวนี้มันเป็นตาญาติเหรอ
พี่ใจบาท เข้าไปนอนต่อปะ
โบยเที่ยนี่หีเขียวหมดปะ
พี่ว่าเข้าใจง่ายเด้เนาะ
ยาแก้ข้นหีเขี้ยวมาแล้ว
ออกมาเห็นยัง
เอามาให้น้องสาวข่อยกินเพราะว่าน้องสาวข่อยมันขืนแห้ง
เขาจะไปนอนเพราะแห้งแล้ว
ว่า
เขาไปกินเด้อ
ท่อนต่อข้าบัก เป็นนี่ไฟ10 บาทท่อนมาแต่แม่บักตัวต้มอะนะ
นี่ยังเกาะ
ข้าบักตัวต้ม
เฮ้ยพวกข่อยบอกกันเด้อ
อย่าง
พวกเจ้าเป็นหนี้ข่อยเด้อข่อยสิบอกให้
เขาจะเป็นนี่เจ้าบอกได้บ่เนี่ย
ยืมกันไปยืมกันมายืมกันเขาลงโซนซื้อๆพวกเจ้าเป็นหนี้ข่อย10 บาทเอง
ไปไปไป
ปะปะ
ข่อยสิน้ำท่วงไงดอกเอ้ยไป
แม่ปะ ฉันหามาเดินทางเลย
มาอีหล่าอีสองตำแหน่งนี่มา